สวัสดีค่ะ วันนี้ Attitude Mom นะคะ จะมา Unbox เครื่องปั๊มนมรุ่น New Galaxy ทู ซึ่งเป็น Best Seller ของแบรนด์ Attitude Mom นั่นเองค่ะ เรามาดูกันดีกว่าค่ะว่าภายในกล่องมีอะไรบ้าง อย่างแรกเลยนะคะ จะมีในส่วนของตัวเครื่องปั๊มนมค่ะ และชุดอุปกรณ์นะคะ จะมีให้ด้วยกันหนึ่งคู่ ซึ่งขนาดกรวยนะคะ จะเป็นขนาดไซส์มาตรฐานค่ะ จุกนมนะคะ ซึ่งเป็นไซส์ newborn มีให้ด้วยกันสองชิ้นค่ะ ฐานรองขวดนมนะคะ จะมีให้ด้วยกันสองชิ้นค่ะ และในส่วนของสายปั๊มเดี่ยวนะคะ จะมีให้สองเส้นค่ะ ในส่วนของสายชาร์จแบตเตอรี่นะคะ ที่แบ่งออกเป็นสองส่วนค่ะ ในกรณีที่คุณแม่นะคะ ใช้สองส่วนนะคะ ต่อเข้าด้วยกัน คุณแม่สามารถเสียบชาร์จไฟบ้านได้ตามปกติค่ะ แต่หากว่าคุณแม่ออกไปทำธุระด้านนอกนะคะ คุณแม่สามารถใช้สาย ยู เอส บี นะคะ ต่อเข้ากับ power bank ที่มีขนาด หนึ่งหมื่น มิลลิแอมป์ขึ้นไปได้เลยค่ะ ต่อมานะคะ เราจะมาแนะนำในส่วนของตัวเครื่อง และวิธีการใช้งานเครื่องปั๊มนมรุ่น New Galaxy ทู ค่ะ ตัวเครื่องนะคะเป็นระบบ สอง มอเตอร์ สามารถแยกการทำงานอิสระซ้ายและขวา ปรับระดับและโหมดการทำงานที่แตกต่างกัน มอเตอร์เป็นระบบ Double Micro Air Pump Plus เปรียบเสมือนสัมผัสจากลูกน้อย ช่วยให้การปั๊มนมของคุณแม่นุ่มกว่าเดิม แบตเตอรี่บรรจุอยู่ที่ ห้าพันสองร้อย มิลลิแอมป์นะคะ กรณีที่คุณแม่ปั๊มหนึ่งข้างนะคะ สามารถใช้งานได้สูงสุด สิบห้าถึงสิบหก รอบปั๊ม แต่หากกรณีที่คุณแม่ปั๊มสองข้างนะคะ สามารถใช้งานได้สูงสุด เจ็ดถึงแปด รอบปั๊ม รอบปั๊มละ สามสิบ นาทีนั่นเองค่ะ แรงดูดสูงสุดของตัวเครื่องนะคะ อยู่ที่ สี่ร้อยห้าสิบ มิลลิเมตรประหลอดต่อข้างค่ะ และในส่วนของด้านล่างตัวเครื่องนะคะ จะมีในส่วนของรูเสียบสายปั๊มนมทั้งสองข้างค่ะ และด้านบนตัวเครื่องนะคะ จะมีในส่วนของรูเสียบสายชาร์จแบตเตอรี่นั่นเองค่ะ และในส่วนของวิธีการเปิดใช้งานเครื่องปั๊มนม New Galaxy ทู นะคะ คุณแม่สามารถกดปุ่ม power ด้านล่างค้างไว้ สาม วินาทีค่ะ ตัวเครื่องก็จะเปิดการทำงานนะคะ ในส่วนของปุ่มขวามือด้านล่างนะคะ จะเป็นปุ่มสวิตช์โหมดการทำงาน คุณแม่สามารถสวิตช์โหมดการทำงานด้านซ้ายและด้านขวา และทำงานพร้อมกันได้อย่างอิสระค่ะ ในส่วนของปุ่มเลือกโหมดการทำงานนะคะ คุณแม่สามารถเลือกโหมดการทำงานที่แตกต่างกันได้ทั้งสองข้าง และในส่วนตรงกลางนะคะ ปุ่มเครื่องหมายบวกและเครื่องหมายลบ คุณแม่สามารถเพิ่มและลดระดับได้ตามอิสระเลยค่ะ ซึ่งตัวเลขด้านบนนะคะ จะเป็นในส่วนของการบอกเวลาในการปั๊มนม รอบปั๊มนะคะจะอยู่ที่ สามสิบ นาที ตัวเครื่องก็จะตัดรอบอัตโนมัตินั่นเองค่ะ ในส่วนของสีแบตเตอรี่นะคะ สีน้ำเงินนะคะจะแปลว่าแบตเตอรี่เต็มแล้ว ส่วนสีขาวนะคะ แบตเตอรี่จะเหลือกึ่งหนึ่ง และสีแดงแปลว่าแบตเตอรี่ใกล้หมดแล้วนั่นเองค่ะ เมื่อแสงของหน้าจอดับลง หนึ่ง step นั่นแปลว่าตัวเครื่องล็อกหน้าจออัตโนมัติ เพื่อป้องกันการสัมผัสโดยที่ไม่ได้ตั้งใจ หากคุณแม่อยากกลับมาใช้งานตัวเครื่องอีกครั้ง คุณแม่สามารถกดปุ่ม power ค้างไว้ สาม วินาที ตัวเครื่องก็จะกลับมาใช้งานได้ตามปกติค่ะ ในส่วนของโหมดการทำงานเครื่องปั๊มนม New Galaxy ทู ตัวนี้มาพร้อม ห้า โหมดฟังก์ชันการทำงาน โหมดแรก Expression Mode ช่วยระบายน้ำนม โหมดนี้สามารถปรับระดับได้สูงสุด เจ็ด ระดับค่ะ โหมดที่สอง Massage Mode ตัวนี้ช่วยกระตุ้นน้ำนม เพิ่มปริมาณน้ำนม สามารถปรับระดับได้สูงสุด ห้า ระดับค่ะ โหมดที่สาม Two in one Mode โหมดนี้ช่วยกระตุ้นน้ำนม เพิ่มปริมาณน้ำนม เป็นการผสมผสานระหว่างโหมดดูดและโหมดกระตุ้น ซึ่งจะเป็นการทำงานแบบกระตุ้น แปด ครั้ง และดูดน้ำนม หนึ่ง ครั้งนั่นเองค่ะ สามารถปรับระดับได้สูงสุด เจ็ด ระดับค่ะ โหมดที่สี่ Double Frequency Mode โหมดนี้ช่วยรีดน้ำนม ป้องกันเต้านมอักเสบ สามารถปรับระดับได้สูงสุด เจ็ด ระดับค่ะ และโหมดสุดท้ายนะคะ Spin Mode ช่วยกระตุ้นให้การไหลเวียนของน้ำนมดียิ่งขึ้น โหมดนี้พิเศษสำหรับรุ่น New Galaxy ทู สามารถปรับระดับได้สูงสุด สาม ระดับนั่นเองค่ะ ยังไงก็ขอฝากเครื่องปั๊มนม New Galaxy ทู ไว้เป็นตัวเลือกให้คุณแม่ด้วยนะคะ